ใครๆก็มีสิทธิ์ได้แค่ส่งฝา
ผมนายคทาวุฒิเหมชัยชื่อเล่นชื่อโต้งเป็นพนักงานขายรถยนต์มือสองครับผมอาทิตย์หนึ่งผมก็ส่งประมาณ ห้าถึงหก ชิ้นนะครับรวมๆแล้วน่าจะประมาณร้อยชิ้นครับผมเหมือนปาฏิหาริย์เลยครับไม่อยากเชื่อเลยจะไปต่อยอดอาชีพขายรถยนต์มือสองทางออนไลน์ครับผมส่วนหนึ่งก็จะไปใช้หนี้นะครับ
จะส่งกี่ฝาก็ลุ้นล้านได้ทั้ง CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการและนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสามคุณออนอุมาคณาพันธ์จากจังหวัดอุบลราชธานี
ดื่มทุกวันส่งทุกวัน
แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังที่จะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีแบบนี้กับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสามโอ้โหมันมันมันอยู่คนเดียว หายไปไหนเนี่ยน้องใบตอง
ลองเลยลูกลองเลยลูก
อ้าว อ้าว อ้าว
ลองแนะนำตัวเอ๊ะประเทศอะไรหายใจไม่ออกอย่างเงี้ย รัสเซีย ไม่ใช่รัสเซีย รัสเซียโอ้ตาตาตาอ่ะอีกคนนึงอีกคนนึงอ่ะมาประเทศอะไรเสียงดังแสบแก้วหู ประเทศกรีซ โอ้ยโอ้ยแสบแก้วหูจริงด้วยประเทศกรีซ แล้วน้องๆรู้ไหมประเทศอะไรมีช่างทำผม
อืม
ไม่
ไม่รู้ค่ะ
ประเทศสเปนใดก็เป็นม้วนก็เป็นตัดก็เป็น
อ๋อ สเปน
นั่นแหละลูกถูกแล้ว
อ่ะไหนๆก็ไหนๆงั้นช่วยตัดให้หน่อยดิ
ตัดผมเหรอ
ตัดเงินคุณน่ะตัดเลยขี้เกียจดีนักเขาให้มาเปิดตัววันนี้มั่วตัวไปยุ่งอะไรกับน้องสาว CARABAODANG มาเลย
พูดถึงเรื่องเงิน
ปะโท
พูดถึงเรื่องเงิน
รีบมารีบมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดไปแล้วคุณไม่ต้องเปิดรายการแล้วผมเปิดไปเมื่อสักครู่เนี่ย
บ้าแน่ ร้อนเงิน
เออโธ
โอ้ย
ไปมัวเลอะเทอะอะไรกับน้องสาวบาวแดงเขา
ก็ไปสอนน้องเขาอยากให้น้องเขาแนะนำตัวแบบประเทศต่างๆแบบ fierce fierce แบบนางงามช่วงนี้กระแสนางงามมาแรงเผื่อว่าจะเป็นเจดันไงส่งน้องๆเขาไปประกวดนางงามบ้าง
คุณไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกเดี๋ยวผมดันเองก็ได้ผมก็ดันเก่ง
คุณคุณดันแบบไหน
ผลักดันให้กำลังใจ
โอ้โหน่ากลัวมากเลยหน้าตาอย่างคุณนะ
<laughs> แต่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไม่ต้องไปผลักดันอะไรใครเขาหรอกครับไอ้เรื่องการสร้างอาชีพเนี่ยก็สามารถสร้างกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคาราบาวเขาก็ใจดีมอบของรางวัลให้กับผู้โชคดีเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ยังไงล่ะครับ
อืม ถูกต้องแล้วค่ะโอ้โหบอกเลยว่าเขาจับจริงแจกจริงแล้วแจกต่อเนื่องมาเป็นปีแล้วนะคุณขา
ใช่ ก็คือรถ รถมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้า ตอนนี้ปีนี้เขาแจกรวมแล้ว สองร้อย คันเลยนะ
อืม
รวมไปถึงรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาทแจกตั้ง
หนึ่งล้านบาท
เจ็ด ครั้ง เจ็ด รางวัล รวมมูลค่าทั้งหมดสำหรับในปีนี้เลยนะ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบา
ว้า
ท
วและที่สำคัญกว่านั้นคุณขารู้ไหมว่าเครื่องดื่ม CARABAODANG เนี่ยเขายืนหยัดราคาเดิมสิบบาทค่ะสิบบาทเท่าเดิมนะคะดื่มทุกวันส่งทุกวันก็ยิ่งมีสิทธิ์มากด้วยย้ำกันแบบนี้เป็นประจำนะว่าให้เขียนบีบแล้วก็ส่งทั้งฝา
อืม
CARABAODANG แล้วก็ฝาคาราบาวคันโซเลยค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้ใครจะเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition คันที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่
วู
ไปติดตามกันเลยพี่น้องครับ
้
โกยเลยสิครับ
โกยเลยค่ะ โกยเลยวันนี้ผู้โชคดีที่ได้ไปนะแน่นอนว่าจะไปต่อยอดสร้างอาชีพได้นะคะกับรถมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition คันนี้มายังมายัง
โอ้โห ใกล้แล้ว
มายัง
ใกล้แล้ว
มายัง
อีกนิดเดียว
โอ้ยมายัง
ใกล้แล้ว
โอ้ยยังไม่มายังไม่มาเฮ้ยเอ้ยโอ้ย
โอ้โห ได้แล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณวัลภาหนูเผือกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคันง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด